ในเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับเห็นไหม พิมพ์ทรงเขาจะเหมือนกัน เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเพราะผมวางกันสามองค์เนี่ยนะครับ พิมพ์พิมพ์เขาจะเป๊ะเลยนะครับพิมพ์พิมพ์ทรงเขาจะเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เออ เห็นไหมครับ อ่านะครับข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมาลีเห็นไหมครับ เป็นเกศแหลมๆนะครับ เหมือนกับสวมหมวกนะครับเนี่ยเห็นไหม สวมหมวก มีปีกของมีสวมหมวกปีกกว้างนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเพื่อนๆ พระพิมพ์วันทาเสมาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะยืนหันข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ บริเวณด้านนี้จะเป็นจะเป็นศีรษะนะครับ จะเป็นศีรษะนะครับ ตรงนี้จะเป็นศีรษะนะส่วนด้านหน้านะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะครับและตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แหลมๆตรงนี้นะครับคือจมูก นะครับคือจมูก นะครับเห็นไหมเอ่ยตรงนี้คือจมูก นะครับ อ่าจมูกเขาจะเป็นแท่งเป็นสันชัดๆเลยนะครับ นี่อ่าผมเอียงให้เพื่อนดูหน่อย นะครับ จมูกเขาจะเป็นแท่งเป็นสันชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ อ่าผมพยายามเอียงให้เพื่อนดูเห็นไหมครับ เพื่อจะเห็นมิติของจมูกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เป็นแท่งเป็นสันชัดๆนะครับ อ่า จุดต่อมานะครับ จุดต่อมานี่เห็นชัดๆชัดชัดเจนเลยนะครับเขาจะมีเส้นแตกที่ใต้คางนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นจมูกนะครับ ตรงนี้จะเป็นคางนะครับตรงนี้เป็นคางเห็นไหม ตรงนี้เป็นคาง ตรงนี้เส้นแตกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เล็กๆนี่เห็นไหมครับ เส้นแตกใต้คางเห็นไหมครับนี่ อ่า เห็นเส้นแตกใต้คางแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับพระพิมพ์นี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นคอด้วยนะครับเขาเรียกว่าเส้นเอ็น เอ็นคอนะครับ เส้นเอ็นคอนะครับ นี่ นี่เพื่อมาดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงกล้องให้ นี่เห็นไหมครับ เขาจะมีเส้น เอ็นคออยู่นะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับเห็นไหม เป็นเส้นเล็กๆเลยเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวกลับกลับหัวดูหน่อย นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นเส้นเล็กๆไหม ตรงคอนะครับตรงคอนี่เห็นไหมครับนี่นี่ชัดเจนเลย นี่ชัดเจนเลย นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ตรงนี้ครับพี่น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 ี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ เส้นนี้นะครับเส้นนี้เห็นไหม นี่นี่ครับเส้นนี้นะ เส้นนี้เห็นไหมครับ นี่ อ่านี่ครับเห็นไหมเอ่ย สองเส้น นี่เส้นเอ็นคอนะครับ พลิกกลับมานะครับ พลิกกลับมานะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้าตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ บริเวณศีรษะนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณท้ายทอยนะครับ นะครับ ดูตรงนี้นะจุดนี้ที่ผมชี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องนะครับ เขาจะมีก้อนนะครับได้มีติ่งอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ นะเขาจะมีเขาเรียกว่า มีเนื้อเกินนะครับอยู่บริเวณด้านหลังศีรษะเนี่ยนะครับหรือว่าท้ายทอยอ่ะนะนะครับท้ายทอย เนี่ยท้ายทอยนะ จะเห็นบริเวณท้ายทอยนะ ตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเราไม่ต้องลงกล้องก็เห็นแล้วเนี่ย แหมอะไรจะชัดขนาดนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนี่จุดนี้ที่ชี้เนี่ยนะครับ อ่ะลงกล้องสักนิดหนึ่ง นี่เห็นไหมครับโอ้โห ครับต่อไปนะครับ ลงมานะครับ นะครับบริเวณ บริเวณหลังนะครับ หลังขององค์พระเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเป็นสันนะครับเขาจะเป็นสันเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังลงมาถึง บริเวณก้นเนี่ยนะครับ บริเวณก้นเลยนะครับนะครับ พระเขาจะมีมิติที่หนามากนะครับหนามากแล้วก็เป็นสันชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ลงกล้องกันสักนิดหนึ่งเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับพอผมผมมองให้มองตรงๆเนี่ยเป็น เป็นหลังตัดเลยนะครับหลังตัดเลยนะนะครับนี่ หลังตัดเลยนะครับลงมานะครับ เห็นไหมครับ ลงมาตรงนี้เป็นชาย ผ้าสบงนะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกป่ะนะครับ จะถึงแค่ตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะ ชายผ้านะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นขานะครับ เป็นขาเป็นข้อเท้านะครับ มีส้นเท้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นแขนนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับอ่าพนมนะครับ มือพนมนะครับ ตรงนั้นตรงปลายเนี่ยเขาจะเป็นดอกบัวนะครับ เป็นลักษณะดอกบัว นะครับ อ่ะจุดสำคัญเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้ครับ อยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ แขนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แขนเนี่ย แค่ตรงนี้นะครับแนบบริเวณหน้าอกเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหม แนบบริเวณหน้าอกเลยนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ พอไล่ลงมาตรงนี้นะครับ จะเป็นชายผ้าสบงนะครับ ชายผ้าสบงนะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีผ้าเขาจะมีผ้าเกินออกมานะครับจะมีผ้าเกินออกมา อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแข้งนะครับ เป็นแข้ง ขององค์พระลงมาเลยนะครับพระพิมพ์วันทาเสมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าเขาจะมีส้น นะครับเขาจะมีส้นของพระบาทอยู่นะครับ นะครับเขาจะมีส้นพระบาทอยู่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่เห็นไหม จะมีส้นพระบาทออกมา อ่า แล้วก็องค์ไหนที่ติดชัดๆเนี่ย เราจะเห็นเส้นแตกที่ปลายเท้านะครับ เราจะเห็นเส้นแตกที่ปลายเท้าเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ นะครับ องค์นี้ไม่ค่อยติดนะครับ เดี๋ยวดู นี่ นี่เห็นไหมครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เห็นไหม เราจะมีเส้นแตกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับพลิกมานะครับอ่ะเอียงข้างนะครับ นี่เห็นชัดเลยนะครับ เห็นไหม ตรงใต้พระบาทเนี่ยนะครับเขาจะมีเหมือนลักษณะเป็นลิ่มเห็นไหมครับ เป็นลิ่มอยู่ เห็นไหมครับ เป็นลิ่มอยู่ ลิ่มตรงนี้นะครับ ลิ่มอยู่ตรงใต้พระบาทนะครับ อยู่ใต้ฝ่าเท้า ขอบคุณครับพี่เชนเกื้อกูลครับพี่ นี่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหม นี่สองจุดนี่เลยเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะหลัง นี่หลังเขาจะอูมนะครับน่าจะเป็นลักษณะหลังหลังเบี้ยนะครับ หลังอูมนะครับ เห็นไหมครับ พอเราศึกษา พิมพ์เนี่ยเราเข้าใจพิมพ์แล้วเนี่ย เราไล่ดูทุกจุดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูในเรื่องของ เนื้อหานะครับ ดูของในเรื่องของเนื้อหานะครับ พยายามลงกล้องให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่านะครับ นี่เห็นไหมครับ มนต์เสน่ห์ของพระเนื้อผงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพระวัดพลับเนี่ย ผมถึงบอกว่า นักเลงรุ่นเก่าเนี่ยนักเลงพระรุ่นเก่าเนี่ย นิยมห้อยกันมากเลยนะครับโดยเฉพาะโดยโดยพระวัดพลับเนี่ยนะครับ นะครับเห็นไหม เพราะเนื้อหาเนี่ย เหมือนสมเด็จเลยนะครับเหมือนสมเด็จเลย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อหาเนี่ยเหมือนสมเด็จเลยเห็นไหมครับดูดิ ดูดิ เนี่ยเห็นไหม พอพอพิมพ์ตรงอะไรถูกต้องหมดแล้วเนี่ย เราจะดูเนื้อเป็นสิ่งสุดท้ายนะเราจะดูเนื้อหามวลสารเป็นสิ่งสุดท้าย นี่เห็นไหมครับ อ่ะ